หลังจากที่กองทัพรัสเซียทำการโจมตีพื้นที่จังหวัดซัปโปริเซียทำให้อาคารสำนักงานบริหารของยูเครนในซัปโปริเซียได้รับความเสียหาย และเกิดไฟลุกไหม้แล้ว ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีพื้นที่สำคัญในรัสเซียด้วยครับ ในวันนี้ 18 ตุลาคม 2025 ยูเครนส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซียและในพื้นที่อื่น สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 18 ตุลาคม 2025 หลังจากที่ยูเครนส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในรัสเซีย ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในเขตพื้นที่ภูมิภาคมอสโกนั้น ที่เซอร์ปูคูฟระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงเพื่อทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนครับมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้ง ยังไม่มีการรายงานแน่ชัดครับว่าเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานกระทบกับโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนหรือว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานกระทบกับพื้นที่เป้าหมาย และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคือระหว่างวันที่ 17 และ 18 ตุลาคม 2025 เวลาประมาณ 19:30 น.กว่าๆยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีโรงงานผลิตอาวุธอแวนการ์ดของรัสเซียในพื้นที่บัชคอโตสถานครับ การโจมตีดังกล่าวทำให้โรงงานผลิตอาวุธอแวนการ์ดของรัสเซียในบัชคอโตสถานเกิดการระเบิดระหว่างที่มีการระเบิดและเกิดไฟลุกไหม้นั้นดูเหมือนว่าจะมีโดรนลำอื่นๆบินตามไปเป็นเหตุให้ หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพยายามยิงสกัดกั้นครับ นี่เป็นจังหวะที่โดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าใส่และเป็นเหตุให้เกิดการระเบิดภายในโรงงานดังกล่าว
Осколки никакие не полетели.
เมื่อวานนี้ 17 ตุลาคม 2025 ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซีครับ เซเลนสกี้ได้ประชุมร่วมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาหัวเรื่องที่สำคัญที่มีการพูดคุยกันเมื่อวานนี้นั่นก็คือ การเสริมสร้างความมั่นคงให้กับยูเครนทางด้านพลังงานและความปลอดภัยของประชาชน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญในรัสเซียโดยที่ คณะตัวแทนจากยูเครนหนึ่งในนั้นได้นำแผนที่ทางทหารคาดว่าเป็นแผนที่เชิงยุทธศาสตร์ที่จะนำไปเสนอต่อทรัมป์ครับก็คงจะประมาณว่าพื้นที่สำคัญทางทหารหัวใจสำคัญทางทหาร ทั้งด้านการสนับสนุนด้านการเงินและฐานที่ตั้งอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศของรัสเซียอยู่ตรงไหนก็คงจะมีการนำเสนอแบบนี้ครับแต่ว่าเมื่อเข้าไปในห้องประชุมแล้ว นักข่าวทุกคนถูกเชิญออกจากห้องประชุมครับ การประชุมครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการประชุมลับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆตามการรายงานได้ระบุว่า หลังจากทานอาหารเที่ยงแล้วก็มีการประชุมต่ออีก จบการประชุมโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้โทรศัพท์หาพันธมิตรในประเทศสหภาพยุโรป และได้บอกเล่าเรื่องราวที่ได้ประชุมร่วมกับทรัมป์ ให้กับพันธมิตรหลายประเทศได้รับฟังครับ ก็คงจะเป็นการแสวงหาความร่วมมือทั้งด้านการสร้างสันติภาพระยะยาวและการเสริมความมั่นคงภายในยูเครน นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ